Move by Ments
เคยทำตอนที่เริ่มมาทำคลิปแรกๆแต่ตอนนั้นยังไม่ใช่ influ ด้วยซ้ำเป็นแค่แบบคนทั่วไปเลยที่แบบชอบทำคลิปเล่นใน Facebook เฉยๆอะไรเงี้ยมีคอมเมนต์หนึ่งมาพูดว่าทำแบบนี้ทำไมแบบต้องการแบบเขาเรียกว่า เด่นเหรอแบบว่าเขาเรียกร้องความสนใจเหรออะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นเราทำไอ้ตลกล้อเลียนอะไรบางอย่างที่ฟิตเนสนี่แหละแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยจุดประสงค์ของเราที่การทำคลิปนั้นนะมันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาพูดออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งมันเสียใจที่สุดก็คือเพื่อนเราเองแทนที่จะเป็นคนที่เข้าใจเราแต่กลับแบบมาเม้นแบบนี้อะไรเงี้ย
วันนี้แต่งตัวสวยนะคะ ไม่พูดเลยเหรอก็ชมอ่ะก็บอกคุณค่าเลยนี่
ก็เป็น อย่างเงี้ย
อ๋อ
เขินนะเขิน
เขิน ทำตัว
เคยเจอคอมเมนต์เยอะมากๆที่เข้ามาคือบางอันเนี่ยมันก็อ่านแล้วมันก็รู้สึกแบบเขียนแรงจังพูดแรงจังอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะบางคำพูดก็จะแบบว่าเป็นเพื่อนเก่าเราคอมเมนต์แบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่พี่จะพูดก็คือว่ามันไม่ที่พี่เคยเจอแย่ที่สุดคือการแชร์รูปเราไปด่าซะมากกว่ามันหนักมากกว่าการที่แบบแค่มาคอมเมนต์ เป็นรูปใส่ชุดว่ายน้ำค่ะเขาก็เป็นคอมเมนต์แบบเชิงประมาณว่าแบบอุ๊ยกินข้าวไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกคิดในใจว่าก็ไม่แปลกปะกูไม่ได้ทำวงในดอกกูทำ power puff ค่ะกูใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อไหร่วันไหนก็ได้ค่ะแต่ว่ามันอยู่ในกาลเทศะที่ถูกต้องว่าสถานที่ฉันใส่คือทะเลค่ะฉันไม่ได้ใส่ไปงานแต่ง
เออ เออ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ผมปู่ผมย่าเนาะ
มันก็มีค่ะสมัยแรกๆเนาะสมัยตอนที่ใจมันยังไม่แกร่งพอมันก็จะมีน้อยถามว่าทุกวันนี้มันเจอไหมมันก็ยังเจอแต่ถามว่ามันยังน้อยไหมมันก็ยังน้อยแต่แค่ ก็แล้วไงก็แล้วแต่จะถามว่าอาการที่ไปเห็นคอมเมนต์แรงๆอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่กับอาการที่รู้สึกว่าน้อยมันก็ยังมีอันหลักๆเลยคือโดนบูลลี่หน้าตาจนได้มีชื่อเพจมาม่วงจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ใช่ใช่เคยเจอคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เคยพูดเกี่ยวกับเราเล่าถึงกับเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่อยู่หลังบ้านเนาะแล้วก็ชอบแบบ ชอบไปเสือกอะไปเสือกคอมเมนต์แต่ละคนที่เขามาคอมเมนต์เรื่องงานเราอะไรเงี้ยว่าแบบเป็นยังไงบ้างเขาจะดู feedback เนาะแต่ก็เจอคนที่ด่าเราซะส่วนใหญ่มีพี่เป้ไว้ทำไมมีแต่คำว่าทำไมอะไรแบบเนี้ยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนั้นก็เป็นเด็กที่ภูมิต้านทานค่อนข้างอ่อน
แล้วตอนนี้ล่ะ
ก็ยังอ่อนอยู่
ดีแต่มึงดีแต่
<laughs>
วินอยรู้สึกว่าเสียใจมากเสียใจจนรู้สึกว่าเฮ้ยกูไปทำอะไรให้เขาปะวะก็เลยไปไล่ดูว่ากูทำอะไรผิดปะวะจนกลับไปดูคลิปดูรูปตัวเองว่ามึงกูทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนหรือเปล่ากูไปทำให้ญาติพี่น้องของเขาอยู่ในนั้นอยู่ในคลิปด้วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยจนเราไปดูว่ามันกระทบอะไรหรอมันก็ไม่กระทบแต่ทำไมคำพูดหรือคอมเมนต์อ่ะมันแรงจังวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบตอนนั้นอะคือตอนนั้นเนี่ยเงียบเงียบหายไปแบบเป็นเดือนเลยไม่ทำคลิปไม่ทำอะไรเพราะรู้สึกว่าถ้าทำอีกมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาอีกจนเรารู้สึกว่าเรากลัวไปช่วงหนึ่งเลยแต่พอวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าได้คำปรึกษาจากพี่ๆนี่แหละก็แบบว่าหยุดทำไมทำต่อไปสิอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและเราก็ไม่ได้ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนหรือทำก่อความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคก็เลยกลับมา
แค่รู้สึกว่าไปทำปัญหาอะไรให้เขาวะเราแบบเรามีความสุขของเราเราทำในพื้นที่ของเราเราโอเคมากทุกคนรักเราอะไรแบบเนี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็แบบ <laughs> ว่าฉันไปทำอะไรให้คุณแค่นั้นเองคำถามที่อยากถามขึ้นมาคือเราไปทำอะไรให้ทำไมคุณถึงมาว่าเราอะไรเงี้ย
เป็นอะไรกันน่ะแบบมันเหมือนกับมนุษย์เราอ่ะวันวันนึงมีอะไรทำเยอะนะมันนั่งแบบคอมเมนต์คนนั้นคอมเมนต์คนนี้แบบในเชิงไม่สร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ชอบก็แค่ inbox บอก influ ทุกคนเนี่ยมันสามารถติได้ทุกคนสามารถโดนติได้ติชมติได้ว่าได้ชมได้นึกออกปะไม่ได้เราไม่ได้แบบไม่รับฟังความเห็นของใครอะไรเงี้ยแต่บางคำเนี่ยมันก็มากไปสำหรับสภาพจิตใจใครหลายคนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
เสียใจนะแล้วก็มีตั้งคำถามว่าเอ๊ะการที่เราแบบอยากจะทำแบบคลิปตลกหรือเราจะทำแบบคลิปที่มันแบบ parody ล้อเลียนให้คนอื่นมันสนุกอ่ะมันกลายเป็นว่าเราอยากจะเด่นหรือเราเรียกร้องความสนใจจริงๆหรือเปล่าวะถ้าเราจะทำต่อไปอีกอ่ะมันจะดูว่าเราแบบหิวแสงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนที่ภูมิต้านทานอ่อนแล้วก็เพิ่งจะเคยเจอกับคำด่าอะไรแบบเนี้ยเอาจริงตอนแรกไปไม่ถูกนอย ไปทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่อยากทำงานไม่อยากแบบอะไรเพราะรู้สึกว่าโหเรามันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอในสายตาเขาเรารู้สึกว่าเราเป็นข้อด้อยในกลุ่มขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบเนี้ยแต่ก็บอกตรงๆว่าเราเอาปรึกษาพี่ๆทุกคนให้คำแนะนำที่ดีมากเราก็เลยมีความคิดชุดหนึ่งที่ว่าถ้าคำด่าของเขามันไม่ได้ไปกระทบกับเลขในบัญชีเรา ก็ไม่จำเป็นต้องมาสนใจ
จริงๆก็ไม่ทำอะไรค่ะไม่อยากใช้คำว่าชินด้วยซ้ำเพราะว่าคำว่าชินไม่เหมาะสมกับการที่จะถูกใครมานั่งคอยเม้นแรงๆแล้วรู้สึกแบบว่าชินชาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่อาจจะเพราะว่าพี่แบบแข็งแกร่งเจออะไรมาเยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ พยายามแบบปล่อยผ่านมันได้แล้วก็รับมือมันได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรจะทำกับใคร
แค่มาทบทวนกับตัวเองแล้วก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อื่นๆว่าคอมเมนต์อื่นเขามีความคิดเห็นยังไงแล้วพอแบบนั่งอ่านแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าเอ้ยทุกคนเขาก็ชอบนี่อยากให้ทำอีกนะลองเล่นอันนู้นอีกสิอะไรเงี้ยมวล energy พลังงานที่แบบว่าให้กำลังใจอ่ะ positive อ่ะมันเยอะมากๆเลยจนเราแบบว่าก็ไม่เป็นไร ถ้าคนแบบอยากดูมีความสุขมีมวลที่มันเยอะมากๆเราก็ทำตรงนั้นต่อไปอะไรเงี้ย
กลับมามองตัวเองก่อนอันดับแรกเราจะเหมือนกระจกอะค่ะในเมื่อมันทำอะไรไม่ดีเราก็รู้ว่าเอ้ยมันก็ไม่ดีคืออีกอย่างหนึ่งงานพวกเนี้ยหรือการเป็นอินฟูหรือเป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียลอย่างเงี้ยคนรอบข้างอะคือคนที่มองเราอะชัดกว่าที่เรามองตัวเองอีกบางมุมสมมติว่าเราทำอะไรลงไปอย่างเงี้ยโดยที่เราแบบไม่คิดหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่คนรอบข้างก็อาจจะแบบเฮ้ยแกอันนี้มันไม่ดีนะมันไม่โอเคนะหยุดไหมอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรแต่เราก็เลยแบบอันไหนที่ไม่ดีเราก็เปลี่ยนตัวเองอันไหนที่ดีเราก็จะทำต่อ ขอบคุณที่ทำให้มีทุกวันนี้ค่ะ
ไม่มีใครดีเท่า
ไป
ไม่มีใครดีเท่าค่ะ
จริงๆแล้วว่าเราก็เจอเขานะเราก็บอกว่าเออมึงมันดูยังไงหรอมันดูแบบเรียกร้องความสนใจหรอมันดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบว่าก็เหมือนแบบมึงพยายามแบบให้ตัวเองแบบเป็นที่น่าจดจำขึ้นมาเหมือนแบบหิวแสงขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออเราขอโทษนะถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราก็บอกว่าเออเราขอโทษให้ทำให้คิดแบบนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าการกระทำของเราอ่ะมันไม่ถูกใจเธออะไรเงี้ยถ้าวันหลังที่เจอเราอ่ะก็เลื่อนผ่านหรือว่าแบบเพราะเรารู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่แบบต้องการอะไรจากใครต้องการผลประโยชน์จากใครเราทำเพราะเราชอบแล้วก็อยากจะให้แบบคนอื่นแบบหัวเราะสนุกไปกับเราเท่านั้นเองอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้พูดต่อนะว่าขอโทษเอ้ยกูแบบเออเข้าใจมึงผิดก็ไม่นะเขาก็แค่แบบแล้วก็แยกย้ายอะไรเงี้ย
เวลาคอมเมนต์เรารู้สึกว่าทุกคนมันต้องการตัวกรองเนาะขนาดน้ำเรายังกรองกันดื่มเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคอมเมนต์ใส่ใครอะเราว่ากรองผ่านสมองนิดนึงก็ดีอย่าแบบอย่าคิดปุ๊บคอมเมนต์เลยเพราะไม่งั้นแล้วมันมีปัญหากลับมาหลายๆอย่างหนึ่งคนที่เขาจ้องจะเล็งคุณเขาอาจจะแคปไปฟ้องก็ได้สองเราคุณมาด่าเราเราสามารถแคปไปฟ้องก็ได้สามสิ่งที่คุณทำเอาไว้ทุกคนกลับมาขุดได้เสมอ คุณจำไม่ได้หรอกว่าคุณคอมเมนต์ด่าใครไปบ้างแต่ทุกคนขุดมาได้เสมอในเวลาที่ต้องการเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าการผ่านกระบวนการทางความคิดเพราะตอนนี้เราเป็นคนที่จบการศึกษาเนาะ มีการศึกษาที่ดี นะครับถ้าการศึกษาดีคำพูดเราก็มันก็น่าจะต้องดีแหละ
ก็ใจเขาใจเราค่ะไม่ชอบสิ่งไหนก็อย่าทำสิ่งนั้นกับคนอื่นขอบคุณค่ะ
พยายามใช้เน็ตจิกเยอะๆแล้วกันนะคะจะได้เม้นตอบไปไวไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะเอาเป็นว่าทุกคนต้องฟังตรงนี้ก่อนว่าบทความต่างๆข้อความบางอย่างที่พิมพ์ไปโดยไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามมันมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจคนและมนุษย์มากๆบางคนเนี่ยแค่ฟังก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วบางคนแค่ฟังก็รู้สึกอยากฆ่าตัวตายแล้วเพียงแค่คุณคิดก่อนเม้นน่ะมันจะไม่ทำร้ายจิตใจใครและมันก็ไม่สร้างความเสียหายให้กับสภาพจิตใจคนทั่วไป ในโลกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
1 วินาทีนะที่เราคอมเมนต์ไปอ่ะบางคนมันอาจจะจำคำคำนี้ไปตลอดชีวิตก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ1คอมเมนต์มันสามารถทำให้คนฆ่าตัวตายได้เลย คิดก่อนโพสต์ดีกว่า
จริงๆก็อยากให้คิดเยอะๆแหละใจเขาใจเราเนาะใครก็ไม่รู้อ่ะมาคอมเมนต์คุณในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวคุณอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกยังไงอย่างเช่นแบบจริงๆแล้วเราพยายามทำงานสักงานหนึ่งเพื่อเอาเงินไปรักษาแม่ของเราที่ป่วยแต่ไม่มีใครรู้มีคนมาเมนต์ว่าอีนี่มันหิวเงินว่ะอีนี่มันแบบว่าต้องการแบบให้มีชื่อเสียงขึ้นมาเพื่อแบบอยากจะดังว่ะโดยที่เราไม่รู้จุดประสงค์ของเราว่าคืออะไรอะไรมันก็เสียใจนะ ที่แบบว่าเอ้ยทำไมเขารู้จักเราแค่แบบภายนอกก็อยากให้คิดเยอะๆภูมิหลังแต่ละคนไม่เหมือนกันต้องระวังคำพูด